ร้านโกช็อปบริการกด game pass และไอเทม map ต่างๆมากมาย มีทั้ง Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy บริการกดเพชร map All Star และรับกดเพชร map Anime Dimension ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมารีวิว ไอ ดี จ้างทั้งหมด สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ไอ ดี ที่แม่งโคตรดวงดีนะครับ ก็ดวงดีนิดนึง ถึงจะเอ่อ ค่อยเล่าให้ฟังนะครับ เอ่อ เป็น ไอ ดี ที่จ้างมาทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ สองวันนั่นเองนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งพี่คิดประมาณ สามร้อยหกสิบ นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเวลาพักแค่ช่วงอัพ เอ่อ ช่วง ช่วงพี่นอนนะครับ พี่ก็สุ่มตัวนะครับ นอกนั้นจะฟาร์มทั้งวัน full time เลยนะครับ โอเค อ่ะ มาเริ่มแรกนะครับ ตอนนี้ เอ่อ ทีมนะครับ ว่า เอ่อ พี่ทำอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ เจ้า เอ่อ นี่นะครับ ครับ Shiny Giant นะครับ เอ่อ ไอ ดี นี้ดวงดีนิดนึง แต่ว่าก็จะมี เอ่อ Mythic Shiny เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Mythic Shiny ดิ Mythic ธรรมดาที่ติด buff ปีกแล้วแตกไปนะครับ ก็เลยต้อง craft ไปใน <laughs> Giant นี่มาแทนนะ แล้วก็ไปทำ เอ่อ เอ่อ สุ่มได้เจ้ารับมาสองตัวนะครับ ก็คือสองตัวนี้ แล้วก็พี่ได้ทำการอัพค่า status ไปแล้วนะครับ อ่ะ อัพจน S บวกไปแล้ว อ่ะ ตัวนี้นะครับ บวกสิบหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำ Shiny ในคลิปนี้เลยนะครับ อ่ะ เพราะว่าบางคนก็คิดว่าพี่จะดวงดี แต่พี่ไม่ได้ดวงดี พี่ craft เอานะครับ แล้วก็ได้ทำการอัพค่า Shiny Change ขั้นท้ายไปแล้วนะครับ แล้วก็อัพเจ้า Rarity Ticket ไปด้วยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาต้องการหรือเปล่า แต่ก็ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที พี ซี เริ่มแรกเนี่ยพี่ไม่มั่นใจว่าเขามาให้พี่เท่าไหร่นะ น่าจะประมาณ เอ่อ เก้าสิบกว่าที แปดสิบห้าที ไม่ก็ร้อยทีนั่นแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ใกล้ครบเวลาแล้ว พี่ก็เลยยืม ไอ ดี เขามาอัดคลิปสักหน่อยนะครับ แล้วก็ เอ่อ quest ด่านท้ายพี่ยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่า เอ่อ quest ด่านท้ายมันใช้ ที พี ซี เยอะในการตีบอสท้ายนั่นเองนะครับ เอ่อ พี่ไม่ค่อยมีเวลา พี่อยากวิ่งลงดันคุ้มกว่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ เอ่อ พี่ก็จะเอาไอ้ตัวนี้ออกนะครับ อ่ะ เผื่อใครอยากทำ เอ่อ เผื่อใครอยากรู้ว่าพี่ทำอะไรบ้างนะครับ พี่ฟาร์มเงินไปนะครับ เงินที่เขาให้มาช่วงแรกน่าจะประมาณ แปดสิบ อี หรือว่า สามสิบ อี พี่จำไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันหลาย ไอ ดี จัดนะครับ ไอ ดี นี้พี่คิดว่าจะมาทำคลิปหน่อย เพราะว่าแม่งดวงดีนะครับ อ่ะ ถามว่าดวงดียังไงนะครับ สุ่ม part อ่า สุ่มตัวรับได้นะครับ ตัวรับ เอ่อ ที่พี่อัพค่า talent ไปเนี่ย เดี๋ยวไป อ่า นี้แล้วกัน อ่ะ ครับ เอ่อ ก่อนที่จะอัพค่า talent นะครับ จะมีสกอร์ที่ เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้นะครับ เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็คือ โอ้โห สองตัวแรกมันก็มาตึงเลยนะครับ ก็คือ S บวก เอ้ย ก็คือ S มาเลยนะครับ ไม่มีติดลบ อ่ะ เกือบจะ S บวกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า S บวกหรือเปล่า แต่จำได้ว่าเป็น เอ่อ เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ อ่ะ แล้วก็อัพไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการนะครับ กำลังจะทำ ยัดวิวโดยการที่เอาอดัมตัวนี้ออกนะครับ ถามว่าทำไมถึงเอาตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่า เอ่อ เจ้าตัวปีกพวกนี้ ถ้าเราอัพค่า status มันเนี่ยจะเก่งกว่าอดัมนะครับ แต่ว่าที่มองว่าตอนนี้เนี่ยพี่อาจจะเอาเจ้า เอ่อ ปีกออก เพราะว่าถึงจะมี เอ่อ เป็น part ปีกแต่ว่ายังไม่มีเจ้า อ่าไม่ใช่เจ้าอะไรวะที่พูดเลยเนี่ยอ่ายังไม่มีเป็นเจ้า talent นะครับโอเคพี่เจ้าเจ้าตอนนี้จะเจ้าเจ้าแล้วอ่ะโทษทีนะครับอ่ะแล้วก็เอ่อที่พี่ต้องการที่จะเอาเจ้า เจ้าอีกแล้วพี่ขอโทษด้วยนะครับถ้าพี่พูดเจ้าเยอะไปนะขอโทษด้วยนะครับ อ่าที่พี่จะเอาไอตัวคราฟด่านนี้ออกเพราะว่า base damage มันห่างกันในระดับหนึ่งนะครับอ่ะดำจะอยู่ที่สามเอสี่ร้อยสิบนะครับแล้วก็เจ้าเอ่อ ไอตัวดันแล้วเนาะไม่ใช่มี่เนี่ยสี่ร้อยสามสิบเลยเหรออ่ะพี่ดูผิดนะครับขออภัยด้วยสี่ร้อยสิบน่าจะด่านเฟมซิตี้นะครับส่วนไอตัวคราฟตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบนะครับถึงจะเป็น buff ปีกก็จริงนะครับแล้วไอตัวนี้เป็น strong สามก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเราได้ทำการอัพค่าเอ่อ อัพค่า talent นะครับไอตัว strong สามก็น่าจะภาษีดีกว่านะครับอ่ะก็ดูง่ายๆนะครับให้เราเอา base damage ของตัวคราฟนะครับมาบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเอาค่า talent แล้วนะครับแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการอัพแล้วก็เจ้าไอตัวคราฟเนี้ยพี่เจ้าอีกแล้ววะโทษทีนะครับ ไอตัวตัวเนี้ยมันไม่ค่อยน่าใช้แล้วนะครับเพราะว่าเรื่อง skill มันช้าแต่ว่าตัวทองนี้ก็ต้องใช้อยู่เพราะว่า เอ่อเดี๋ยวมันต้องใช้ในการฟาร์มเงินนะครับก็อาจจะเป็นตัวฟาร์มเงินเป็นเอ่อทีมรองฟาร์มเงินก็ได้นะครับก็ ที่จะเอาตัวนี้ออกเลยแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวมีรับใช้หนี้มาแทนนะครับอ่ะประมาณนี้ ก็อันนี้คลิปไปเลยนะครับแล้วก็ไอตัว buff โง่ๆพวกนี้พี่ก็จะย่อยหมดเลยนะครับอ่ะนี่ นี่ส่วนเจ้าไทนี่นี่ก็รอให้เขาคิดเอาเองนะครับ อ่ะไปลุยนะครับ ไปเลยนะครับ ก็ถ้าทำให้น้องเจ้าของ ไอ ดี ไม่พอใจก็ขออภัยในคลิปนี้ไปเลยนะครับโอเค อ่ะประมาณนี้เสร็จแล้วก็พี่ทำการฟิวผลนะครับฟิวผลอยู่ตรงนี้อ่ะ เอาให้มันชัวร์ๆนะครับเอาให้หมดตัวไปเลยจะคุ้มกว่านะครับอ่ะอันนี้ก็คือ ไอ ดี ฟาร์มสองวันนะครับเอ่อถามว่าทำไมได้เยอะนะครับเพราะว่าเขามี ดี พี ซี ที่มาเยอะแล้วก็จ้างเป็นเวลาสองวันนะครับสองวันทำอะไรได้เยอะมากนะครับไม่ใช่ว่าเท่ากับเอ่อฟาร์มได้น้อยนะครับก็มาลุ้นกันนะครับเอ่อ ไอ ดี นี้ถ้าตัวปีกไม่แตกจะติด meta แบบอ๋อตัวติด meta จะมีสองตัวในทีมเลยนะครับแต่ตอนนี้ตัวปีกแตกไปแล้วนะครับใช้ไปทั้งหมดประมาณ เอ่อห้าสิบเก้าผลแตกนะครับช่วงนี้พี่หกสิบเจ็ด หกสิบห้ายังแตกนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร เอ่อตัวคราฟอยู่ตรงไหนวะโอ้ หลงหลงลืมลืมโทษทีนะครับ โอเค เอ่อเจ้าเมอร์เชนบูทอีกสี่วันนะครับให้เขาไปเคมเองนะ อ่ะนี่นะครับไม่ใช่ตัวนี้โอ้หลงไปหมดแล้วโทษทีนะครับ ทำการคราฟไปเลยนะครับห้าสิบห้าลูกนะ ชึบชึบโอเค ไปเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าแตกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับไปลุ้นกันนะครับในคลิปนี้ไปเลย อ่ะเผื่อใครแบบโอ้พี่ปั้นไอดีตึงจังเลยครับพี่แฮกหรือเปล่าพี่จะสคริปต์เปล่าอ่ะนี่ติดแล้วนะครับอ่ะห้าสิบห้าผลนะครับติดอ่ะโอเคแต่หกสิบเจ็ดกับหกสิบห้าแตกโอเคบนนิดนึงไม่เป็นไรนะครับปึ๊บ อ่ะนี่นะครับทีมก็จะประมาณนี้นะครับมีตัวตีบอสหนึ่งตัวแล้วก็เดี๋ยวต้องหาผลให้เขาน่าจะหมดเวลาแล้วอันนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับอันนี้ก็เกินเวลามาแล้วแต่ว่า ยืม ไอ ดี เขามาทำคลิปนะครับอ่ะ เดี๋ยวถ้าเขาจ้างอีกพี่ก็น่าจะฟาร์มผลนะครับแต่ไม่น่าจ้างนะโอเค ก็น้องเข้ามาแบบ ผู้พักรักจำนะครับทำ Trial Speed ไม่ได้อัพนะครับพี่เน้นเป็นของที่มีได้ประโยชน์ต่อ ไอ ดี เขาสูงที่สุดนะครับโอเคตอนนี้ บี ดี พี ซี อยู่ที่หนึ่งหกเก้านะครับแล้วก็เขามีทีมหลักอยู่ในตู้อยู่นะครับเป็นเจ้า ริมรถถังแล้วก็ ทับชนี่ด่านนี้นะครับอันนี้คือพี่ยัดเวลไปแล้วก็เอายัดตู้ไปเลยนะครับเจ็ดวันน่าจะใช่นะแล้วก็อาจ จำไม่ได้ว่ายัดไปกี่วันเดี๋ยวไปดูก็ได้นะครับ เอ่อการที่มีเอ่อ ไอ ดี เรานะครับเวลาจ้างนะครับสมมติว่าใครจ้างนะ แล้วมีตัวยัดตู้พี่จะไม่เอาตัวยัดตู้นั้นออกมาใช้นะครับก็คือเอ่อแนะนำให้ถ้าจะจ้างพี่ฟาร์มให้ยัดตามเวลาที่พี่เอ่อที่จ้างที่เลยที่จะจ้างพี่ฟาร์มเลยนะครับโอเค พันอีกแล้วไม่ก็เอาตัวนั้นออกตู้มาแล้วก็เอาตัวอื่นใส่ไปแทนนะครับเพราะว่าพี่เห็นตู้โล่งไม่ได้นะครับพี่จะเอาตัวอื่นยัดไปนะครับโอเค อันนี้ก็เตือนหลายๆคนนะครับเผื่ออยากแบบเอาตัวหลักมาให้พี่ฟาร์มนะครับอย่าลืมอย่าทำให้ตู้โล่งนะครับไม่งั้นพี่จะเอาตัวยัดตู้แบบนี้นะครับโอเค นี่ก็ถ้าน้องเขาอยากได้ตัวออกมาเล่นก็ขออภัยด้วยนะครับที่พี่เอายัดตู้ไป นี่นะครับประมาณนี้อ่ะทีมที่พี่ได้มานะครับก็คือจะเป็นเจ้า ทับชนี่ใจแอนแล้วก็เป็นเจ้ารับชนี่โลกล่าสุดนะครับเป็นไทนี่อ่ะจริงๆก็คือสุ่มดีที่สุดก็ได้เท่านี้นะครับจากหกสิบห้าหิน ได้แค่ เอ่อเหลือสิบห้าเหลือสิบห้าหินแล้วได้แค่เจ้าไทนี่นะครับก็คือดีที่สุดละแรกๆก็คืออยากหาใจแอนแต่ว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะครับใครที่อยากจ้างก็ลิงก์ใต้ description นะครับจะมีลิงก์ Discord กับลิงก์แฟนเพจนะครับใครที่เอ่อว่างๆก็ฝากไปกดอ่ากด กดไลค์แฟนเพจให้พี่ด้วยนะครับโอเคแล้วก็เอ่อถึงหน้าเพจจะไม่มีเครดิตนะครับแต่ว่าพี่ยังรับฟาร์มพี่ตอบแชทตลอดนะครับถ้าพี่ว่างนะโอเคประมาณนี้นะครับ เอ่อแล้วก็นะครับใครที่จ้างพี่แล้วไม่มีเงินมาให้ไม่มีอะไรมาให้เลยมีแบบ ดี พี ซี สดๆเดี่ยวๆมาประมาณ แปดเก้า ทีก็อย่าหวังสูงนะครับเพราะว่าพี่ใช้มือฟาร์มนะครับแล้วก็ใช้เป็นเจ้า ไอ ดี แอล ดี Player ในการ เอ เอฟ เค ไอ เอ เอฟ เค สุ่ม เอ เอฟ เค ฟาร์มเลยวะ เอ เอฟ เค สุ่มแล้วก็ เอ เอฟ เค Advel นั่นเองนะครับ ใครที่มี ดี พี ซี น้อยๆแล้วมาจ้างพี่อยากได้ ดี พี ซี แบบทีมโหดๆเลยก็ขอขออภัยด้วยนะครับเสียใจด้วยนะครับแล้วก็เอ่อตอนนี้นะครับ ไอ ดี โปรเจกต์ใหญ่พี่ไม่ใช่ ไอ ดี โปรเจกต์ใหญ่สิ ไอ ดี ลูกค้ารายใหญ่ที่ใหญ่กว่าคนที่แล้วนะครับก็คือใหญ่กว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบชั่วโมงคนนี้จ้างทั้งหมดสามร้อยสิบสองชั่วโมงนะครับรอลุ้นกันได้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เอ่ออีกนิดนึง อย่าเพิ่งปิดคลิปอ่ะบอกตัวเองนะครับวิธีการที่พี่จะเอ่อฟาร์ม ไอ ดี ลูกค้านะครับพี่ทำการลงดันแบบ full time นะครับอ่ะลงดัน full time คืออะไรนะครับถ้าใครมี ดี พี ซี เกินประมาณห้าสิบทีแล้วพี่จะลงดันเป็นสองอันท้ายนะครับส่วนใครที่ ดี พี ซี ประมาณ ห้าหก ทีพี่จะลงสองอันแรกเอ่อลงสามอันไปเลยแต่ส่วนมากจะลงแค่สองอันท้ายนะครับเอ่อเอา ไอ ดี เอา ไอ ดี นี้วิ่งไปกับ ไอ ดี เอ่อพวกเอ่อ ไอ ดี อาจจะเป็นแบบ ไอ ดี ลูกค้าคนอื่นนะครับเพราะว่าฟาร์มสองคนมันจะคุ้มกว่านะครับถึง จะมี ดี พี ซี ที่ต่างกันมากก็เถอะนะครับแต่บางทีพี่จะเอา ดี พี ซี ที่ไล่เลี่ยกันฟาร์มด้วยกันนะครับโอเคพี่จะวิ่งแค่สองดันท้ายนะครับเพราะว่าจะฟาร์มหินก็ฟาร์มตังค์นะครับห้องแรกเป็นเฉพาะคนที่แบบมี ดี พี ซี ประมาณไม่เกิน สองสาม ทีก็ลงได้นะครับแต่ว่าถ้าเกินแล้วแนะนำเป็นห้องกลางนะครับใครโซโล่ห้องกลางผ่านจบเนี่ยแล้วใส่ทีม collector ได้เนี่ยก็จะรวยหินมากๆนะครับในแผ่นนี้ก็ใครที่เอ่อ อยากฟาร์มหินแนะนำห้องกลางนะครับโอเคนี่ก็คือใช้เทคนิคที่ไปฟาร์มมาเองนะครับอ่ะ ก็เหมือนไม่ใช่เทคนิคก็พูดกันเฉยๆนะครับพี่เคยพูดเรื่องดันไปแล้วใน Slow Update นะครับโอเค ไอดีนี้ก็พี่น่าจะปั้นได้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวให้น้องเข้าไปสานต่อในการอัพเวลเองนะครับเพราะว่าเอ่อช่วงเวลาที่ <laughs> พี่ฟาร์มมันอัพเวลไม่ทันจริงๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจ้างฟาร์มนะครับอย่าลืมนะครับใต้ลิงก์ description มีลิงก์เพจกับ Facebook อยู่นะครับแนะนำให้ช่างเอ้ยช่างอะไรวะให้จ้างช่วงอีเวนต์นะครับแล้วก็ใครที่คิดว่าช่วงอีเวนต์จะไม่มีคนจ้างพี่ เอ่อแชทไหลมากๆนะครับบางทีพี่ก็ตอบคนนั้นช้าคนนี้ช้าก็ใครที่โดนพี่ตอบช้าไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าแชทมันไหลแล้วพี่ตอบคนเดียวนะครับมีพี่เนทช่วยนิดหน่อยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมารีวิว ไอ ดี นะครับเพราะว่าเห็นหลายๆคนชอบให้พี่รีวิวนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ลืมบอกนะครับ ไอ ดี นี้จ้างช่วงที่อีเวนต์อยู่ประมาณหนึ่งวันนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะโอเคประมาณนี้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ